ผิดนัด ผิดสัญญา ภาษาญี่ปุ่น พูดงี้คำว่าสัญญาหรือว่าการนัดหมายนะคะ ก็คือคำว่ายักโซคุยักโซคุนะคะก่อนจะพูดว่าผิดสัญญาเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการรักษาสัญญาก่อนดีกว่าคำว่ารักษาก็คือมาโมริมัสมาโมริมัสนะคะ ก็คือรักษาหรือว่าปกป้อง ดังนั้นนะคะ รักษาสัญญาก็คือยักโซคุโอมาโมริมัสยักโซคุโอมาโมริมัสรักษาสัญญานะคะ หรือถ้าเป็นรูปกันเองก็ยักโซคุโอมาโมรุหรือถ้าใครผิดนัดนะคะ เราจะใช้คำกริยาคำนี้ค่ะ คือคำว่า ยาบูดีมัส ยาบูดีมัสจำได้ไหมในคลิปก่อนนะคะ ที่เราบอกว่า เออทำกระดาษขาด ฉีกกระดาษขาดนะคะคำว่ายาบูดีมัสนะคะ แปลว่าฉีกให้ขาดหรือว่าทำให้ขาดนะคะ ดังนั้นยักโซคุโอยาบูดีมัสยักโซคุโอยาบูดีมัสนะคะ ก็คือไม่รักษาสัญญา ถ้าแปลตรงๆก็คือฉีกสัญญานั่นเองนะคะ ไม่รักษาสัญญาหรือบางทีอาจจะแปลถึงผิดนัดได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นรูปกันเองก็ยักโซคุโอยาบูรุ